พี่น้องครับ ประมาณนี้แหละครับ
แต่อยู่ผู้เดียวเนาะ
มันก็สิบ่คือกัน เขาก็ลบเบิ่ง
โอ้ย
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ เอาเวียน ทีนี้อปพลสองคนสิอสมว่ามีเลย
บ่อบอปพลยังบ่ทันมา
ใบเวียน ใบเวียนก็น่าจะมีใบเวียนมาให้เพิ่นอยู่เนาะ
เนาะอสมคือว่ามีหวัง เฮ้ยอสมเขาไปเขาย้ำขึ้น
บ่มีเขาเขายังเว้นครับอสมเขายังเว้น
แม่นบ่
แม่น
ให้เขานี่เขาย้ำขึ้น
เขายังขึ้น
โอ้ยตาย
ปกครองกับอบ
รับเต็มเต็ม
กับอปพลเขายังขึ้น
นี่ดิ นี่ยังกันนี่
เหรอมัน
ผู้ช่วย
มันปล
อสม โอ้ย้ำเว้น
อันนี้
ปล
อสมประจำยังเว้น
อันนี้ย้ำเว้นคือมาหน่อยๆก็หนึ่งที่ชื่อ
สองคน
อันนี้ตำรวจ ตรวจเว้น บันทึกครับ ตรวจเยี่ยม อปพลบ้านมากมือนั้นกับมาทุ่มหนึ่งผม
งูแต่งูก็พอรอมัน ที่บ้านเขาเขาเลย
เนาะ เปลี่ยนกันเรื่อยๆเด้
พอรอ
ถ้าพูดถึงว่าบอกว่าต้องมาเด้เนาะ
แต่ว่าอยู่บ้านเขาหมู่หมู่สิบฮะ
ต้องมาเด้
โอ้ยพวก
มันพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ว่าก็ต้องไปจังซี่ล่ะเฮ็ดเที่ยง
หกโมงเช้าคนเดียว
หกโมงเช้าเพราะมันเปลี่ยนกากันเด้ เตรียมไฟไหมมีไฟบ่นี่
นี่
นี่อยู่
หันแมงตะเวนกันไหว
เสียบ เสียบติดเลยตัวเสียบติดเลยได้เลยเนี่ย
รวยเลย เด้อ
ดูปลั๊ก
เปิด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 ไฟมันนี่ได้งั้น
ไปย่าง เดี๋ยวมันไม่ลงปลั๊กย่างเสียบรถ
เดี๋ยวผมว่างมาแล้ว
ติดใจรถ
เอาเว้นสนามนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งสถานที่ บ่บ่เข้าไปนะครับสิไปเบิ่งใกล้ๆนี่ นะครับเป็นโรงพยาบาลสนามของตำบล
ไปซ่องซ่อง ไปซ่องซ่อง
ไปส่องๆเบิ่ง
โอ้ยมือนั้นมาจืดหลายฝนตกโอ้ยยัง มีสมพิษอยู่เต็ม เดี๋ยวหายแล้วก็รอบออก
มีมีมีผู้ป่วยบ่อยู่นี่
นะ
มีผู้ป่วยบ่
เหลือเจ็ด
มีเกียรติ
ออกสามมือเมื่อวานก็มือเช้าออก
นี่ครับไปดีแล้วล่ะ
สาม
โอ้ออกไปแล้ว
มือนั้นสิบสามมือมือผมมาเป่าอันสิบ
อ๋อ
ว่ามือนี้เหลือเจ็ด
โรงพยาบาลสนามครับของตะเกีย มีผู้ป่วยอยู่ประมาณเจ็ดคนครับที่มาพักอาศัยอยู่นี่ เขาบริเวณในในข้างนอก โอ้นะครับ ออกไปประมาณนี้แหละครับ เพิ่นก็จะกลับบ้านแล้วล่ะครับเดี๋ยวป่วยเราก็จะเพิ่นก็จะหายแล้วล่ะเพิ่นส่ง บริเวณรอบพ่อทางเขา ก็ประมาณนี้แหละครับ อ่าที่กักตัวของ พี่น้องวังตะเข้เขาก็อยู่ช่วงนี้แหละนะครับโรงพยาบาลสนาม ก็ถือว่า ก็พออยู่ได้นะครับถึงก็สิ พี่น้องเขาผู้ที่เพิ่นมาจาก อ่าที่รักษาแล้วเป็นกลุ่มสีเขียวนะครับที่ที่รอกลับบ้าน ซึ่ง ก็เป็นพี่น้องพื้นที่ตำบลวังตะเข้ของเขานะครับต้องดูแลรักษาช่วยกันนะครับ อยู่ข้างในก็มีพี่น้องเขาอยู่อยู่นะครับ จังไดก็ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับให้กำลังใจเพิ่น เพราะว่า ใครก็บ่อยากติดดอกแต่ผู้มาเข้าเวียนก็ ลูกผีลูกคนละนะครับ ใกล้ชิดสัมผัสอยู่เป็นประจำ แต่ว่าต้องได้ตรวจนะครับฉีดยากับเข็มเดียวนึง พอสองเข็ม อากาศก็ร่มเย็น ร่มรื่นอยู่ ร่มรื่นพอประมาณ ครับ เขาเรื่อยครับ ถือว่าเป็นสถานที่ให้พี่น้องมันตะเกียเขาอะนะครับ เอาตัวนอกของมีเงินเนี่ยนี่
เดี๋ยวนึกว่าบ่เอา นึกว่าจะเอาไว้ก่อน
เขามีเงินจากบาทดีๆ เขาบ่เลี้ยงเขาเขาก็จะพาไปกินเขาตัว
ได้ไป อันนั้นไหมอันเขาเฮ็ดอิหยังก็
ขอแรงกับบ้านกินพี่น้องเอ้ย
ที่ว่าไหม
<laughs> เอาอยู่ไปแล้วกันเฮา
ที่ว่าบอกเบอร์โทรศัพท์มาโอน
เออจักหน่อยยังไปหาอยู่หากินเอา
โอนไปเลยนี่ก็ได้ บัญชีกันเด้
<laughs>
เขาใส่เขาเขาเฮ็ดอิหยังก็เขาเอิ้นอิหยังก็ อืมเนี่ยมันอยู่น่ะว่าบ่หาเอ่อหมายเลขบัญชีก็ได้ว่าแต่หมายเลขโทรศัพท์ก็ได้เฮ็ดอิหยังเนาะ
โอ้พร้อมเพย์
เออพร้อมเพย์ไหมโอนเข้าพร้อมเพย์ไหม
พร้อมเพย์ที่ได้เฮ็ดพร้อมเพย์ไว้บ่
อ่า
หมายเลขบัตรประชาชนพร้อมเพย์
ของข้อยอีเน็ตมันเฮ็ดอยู่เด้มันโอนเข้าอยู่เด้เข้าเบอร์โทรศัพท์มัน
บ่แล้วอืม
บ่ของเจ้าเฮ็ดบ่
พร้อมเพย์
ครับ
บ่
โอนเข้าไปมันก็เข้าเลยเข้าในบัญชีแหละ
อืม
ที่เอาใส่เบอร์โทรศัพท์บ่ได้ใส่เบอร์บัญชี เอาเลขหมายเบอร์โทรศัพท์แล้วก็โทรนำกันนั่นให้เขาออกมา
ว้ายมันได้คือไอ้จังซั่น
อืม
เดี๋ยวมาได้กินน้ำเย็นแล้วบ่ได้เลย
แต่กินน้ำเย็นเป็นนะเป็นคือกัน
เย็น
ผมก็เป็นอยู่
ลืมเอาฟ้าทะลายโจรมากินมา
โอ้บ่เอามาเสียนี่เด้
เอาข่อยมาเนี่ยมันสิเอาบ่กันเอาไปอย่ามาแจกอ่ะ
เอามาตัว
เออเดี๋ยวข่อยจะมาแจกให้ ฟ้าทะลายโจรก็มีเพราะว่าเป็นหมู่บ้านสมุนไพรได้บ้านเฮา
ไปกินนี้ เนี่ย กินโดนๆกินเที่ยก็ป้องกันไว้ได้ดีเด้อล่ะ จะได้กินต่อเนื่องตัว
เอ๊ะแต่พุ่นถึกไฟน่าสิมีบ่มีความเนาะไฟ ไฟหน่อยโพดวะ คุยกันครับตั้งไอ้อบตกัน
ก็มันคือบ่มีมันปักเสียบ
เออเออจ้าจ้า
หายามสบาย
เออพี่น้องเอ้
น้ำมาเข้าเว้นอยู่
ขึ้นยาก
ยกินข้าวน้ำกัน
อบตกันล่ะเด้อเนี่ยอยู่อบตกันอยู่
หายามสบายขึ้นยากอยู่
จ้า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 
ย่ำสบายก็สบาย
ลูกชายหลาวมาส่ง
จ้า
วันติดคุณเนี่ย
สมัยตะกี้นะผู้ใหญ่บ้านคือมันยากแบบนี้ คือจะตลับเงินเดือนสมัยนี้คือคักขึ้นเนี่ย
แล้วก็ลงระเวเบิดเลยจ้ะสัน
เออ
เอาพี่น้องมากินเขาวนะ
มามามา
โอ้ใส่วิโอจิงเข่าจีน่ะ
ครับ
อ่า
โอ้ยคักเนาะลูกพี่
เอา ว่า
ไปที่เราไปเก็บนะเพื่อนน่ะไล่สด
แล้วอันนั้นตัวแล้ว ไอ้ผู้ใหญ่เปียกวัดสะท้อน
จ้า
ไปเข้าไปเบิ้งได้ไหม
กด ติดตามให้เราเลยนะ
ติดตาม
จ้า
ช่อง YouTube ครับ
จ้า
ยูทูบ
บ้านสั้นเจ้
เปิดบ่ได้
เฮ็ดบ่เป็นไหม
เรามียูทูบเป็นของตัวเอง
กะที่เข้าไปอัน ทางป้าบักม่วงอ่ะเดี๋ยวเรากันยังเห็น
จ้า
เอามันแม่นแนวบ่เลยมัน
เออ
พัดลมมาทางดีเลย
เออเอาหรือเปล่า
โอ้คือจะไปอึดเผ็ดเนาะบ้านน่ะเนาะ
เอาแล้วตอนแรกเอามันแม่นแนวบ่ตอนนี้
กินยังไง
เป็นหยังก็เป็นกันตัวเนาะ
กินมันแห้ง
โอ้
กินมันแห้ง
กินหยัง
อืม
ผัดลม
บ่หมายถึงว่าพวกกูไป
โอ้
ดูดเอาเป็นหยังก็เป็น
บ่ปานนั้นดอก
ก็ย่านจ้ะ
โอเคตัวกินนวดเนาะ
อืม
มันก็กินกับเจ้าไว้กินได้หรือว่าก็นอนหลับต้นตัว
ผมเรียนร่มบูบูมัน
ใช้ข้าวเหนียวจ้ะโอ้ลมมันจะพูดนู่นเขาบ่ติดดอกทุกมื้อกูหายแล้ว
ข้าวเหนียวเย็นหรือข้าวเหนียวอุ่น
ข้าวเหนียวฮ้อนนี่ละ
อันนี้แล้วโงยมากข้าวเหนียวเย็น
เปล่าหลาย
ไปเบิ่งหันกับลูกสาวทอดเนี่ยให้บ่สุกกับใจให้กับต้มหมักตัวดินปะมึงกินแม่แล้วกันเนาะ
จ้ะ อืมอืม
กินได้คำหนึ่งสองคำบ่แซ่บปะ
เนี่ยวิตามินลูกส่งมาให้เมื่อกี้
เมียยังออกกำลังกายเสยเนาะเมียมันเฮ็ดได้กินนะ
เอ้ยสู้ไอ้สู้ไอ้เนี่ย
แม่เจ้ากับผู้งามเนาะ
แล้วคนหุ่นดีเนาะ
คนงาม คนกับคนงาม เมียเมียงามพร้อม
ติดตายทิมซื่อๆเหรอ
นั่งนประมาทตัว
นะ
รับตาคนเนาะ
อืมแม่นอยู่ดอกงาม
นั่งนประมาท
คนงามคนรักษาหุ่น
เดี๋ยวสัตว์มึงคนตะกี้ไปหากินเดี๋ยวคุณตัว
แม่น
ตอนเป็นสาวอ่ะ
อืม
นั่นสามสิบแปดปีเล่น
คนงาม อืม
ใกล้เขาแล้ว
เจ้าได้จะคนลูก
เดี๋ยวพูดเดียว
นี่ผู้เดียวลูกสาวเจ้ะ
ก็
ก็ดีเจ้ะ
ไปสี่คนตายสาม
อืม
เฮ้ยไปสี่ตายสาม
โอ้
ตายในท้องไอ้ตายมึงวุ่นวุ่นนะเขาเอิ้นนะ
เอา เอามันรู้มันแห้ง
แห้งแห้ง
ครับ
อืม
แสดงว่า
ได้เหลือแค่ผู้เดียว
มดลูกเราพอดี
ป้าโถ
ผู้เดียวคนหนึ่งคันแม่นคนแรกอะยี่สิบปีนะ
อืม
ยี่สิบเอ็ดปีนี่แหละเอาผู้แรก
แต่เสียดายเนาะ
สี่คนน่ะแม่นเนี่ยคนน่ะ
เมียผู้เดียวเฮ้ย
โอ้นะ
เขาเบิ่งอยู่นี่
อืม
เขาเบิ่งอยู่นี่จังกันทุก
โอ้จากแล้วแต่ยินว่า
ยังไรเราสิ อืม
ลูกซีเนี่ยมันบ่ธรรมดาเนี่ย
ว่ากันเรียนให้ดอกพี่น้องว่ากันเรียนให้ซื้อดอกนะ
แสดงว่าลูกหมดลูกดีอยู่
ภาษาคนถามไม่ได้หรอกติ
แต่ว่ามันบ่รับ ติดดีแต่ว่าบ่เอา ติดดีบ่สอด
แต่เมียนเป็นแต่ไม่อบตกัน
เลื่อนตาเหยียบเลื่อนตาด้วยนะ
บ่ดื้อ
แต่บ่ได้เลยนะพอพอพันนี่แต่บ่ได้
เลื่อนตาด้วยเลื่อนตา
บ่
เพราะว่ามันได้ว่าตีมันบ่ธรรมดา มันอยู่ซื่อเด่น
มันของบ่ล้นมันของบ่มีให้ติ เอาต้องกินทั้งเราครับ ชีวิตผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใดว่าผู้ใหญ่บ้านมาเฮ็ดงานนี่บ่แม่นเด้อ สมัยนี้บ่มีเวลาพัก เงินเดือนก็บ่ได้ใช้เบิด
หลังหลังจากกินข้าวแล้วก็มีบักตัว
เอาไปเบิ่งไปเบิ่งเอาไปเบิ่ง
ล้างปากอยู่ เนี่ย
เอาไปกินให้เพิ่นกินได้ ไอ้ ผู้ช่วยเพิ่นกินรถ ว่าผู้ใหญ่บ้านบ่มี เวียกมีงานเอาแต่เงินเดือนถึงเวลาก็ไป
อืม
ประชุม
ว่า
ยาฝันสมัยนี้พี่น้องเอ้ย
ว่า ว่าไปสิอืม
นี่แหละผมสะท้อนให้พระเจ้าเบิ่ง
อืม
แชร์ไปครับ แย่เบิ่งทวน มีหมู่อยู่ผมมีหมู่ทุกจังหวัดเลยครับหมู่ทุกจังหวัดที่ไปอบรมกันบ่มีแต่ภาคใต้
อืม อืมอืม
มีบ้านก็เฮ็ดงานร่วมๆกันกับ
อ่าจังหวัดละสี่คน
โล
อยู่ในกลุ่มเนี่ย
อำเภอพุ่นน่ะ
บ่ว่าจะเป็นไงบ้างนะลำบากผู้ซอยหัวตั้งหัวขวด
อืม <laughs> ใจกันลำบากเลย
ทำกันกับพุ่นน่ะทั้งอำเภอพุ่นน่ะ
เอาแต่เงินเดือนมันเติมน้ำมันก็บ่ยัง
ว่าในอำเภอก็บ่แม่น
กินให้เด้อ
เป็นงาน
แช่เรากินแช่ไปรถ
อืม
กินให้แน่
เป็นในเรียนอย่างเงี้ย
บ่ได้เป็นแนวก็กินอย่างเดียวก็เลยเนาะ
โอ้ขึ้นเงินเดือน
เออ
เอ้ยพอพิจารณาอยู่
ขอแต่ขอเงิน
ได้ยินแต่ข่าวได้ยินแต่ข่าว
เงิน
ขอแต่เงินเมียนะบ่แม่นเมียขอเด้
แต่โดนแล้วสองปีแล้วยังบ่ทันได้เห็น ข่าวเป็นจริงจักเทื่อ
เงินเดือนอสมคือได้พันเดียวคือจังแลนอยู่เบิดมือ
ได้ยินแต่ข่าวว่าสิขึ้นนั่นน่ะแต่ประชุมเทื่อแรกพุ่นน่ะจนมาฮอดปานนี้ยังบ่ทันได้มีวี่แววขึ้นเทื่อละร้อยนึงสองร้อยนึง
เขาก็ปลาไหลครับ มันทำขึ้นเนี่ย
บ้านอยู่บ้านอยู่ใกล้ป่าเฮ็ดเนาะ คุณเรากลัวปลาไหล
อะไร
นี่ก็นี่ก็พันเห็ดตะไคร้
<laughs> เดี๋ยวเจ๊
มันตัวน้อยโพด
เด้เนี่ย
อืม
ไม่ใช่บ้านมาตัวไง
อืม
บ่มเปลี่ยนใส่ตาโอ้ย
นี่ก็พันเห็ดตะไคร้เด้อในถุงเนี่ย
ไปละ เป็นผู้ใหญ่บ้านก็ได้กินตัวน้อยจังซั่นละ
เจ๊
เออถ้าได้เป็นกำนันอาจจะได้กินตัวใหญ่กว่านี้อยู่
งั้นบ่
อ่า
ตัวบักงี้เนี่ย
ว่าจะมาเขาเวียนเมียบอกว่าไปกับเขาไป
สารวัตรสิไปน้ำก้นผมบ่ล่ะ
ก็
มันเป็นกำนัน ผมจะพาไปทุกหมู่บ้านนะ
เออ
ช่วงเตียนมากก็เลยบ้านนี้ก็เลยประชุมก็จะไปร่วมนี่นะ
โอ้ แต่ละตะถอก ให้ให้ผู้ใดก็ที่แล้วหน้ารถตะวันสนับสนุนอยู่
แต่ละจะสอนเพื่อน มาเอาเจ๊
อืมบ่ย่านลำบากย่านเมื่อย
อืม
อืม เดี๋ยวก็สิสารวัตรสารวัตร
อืม
ข้ามส่งเอกสารเนาะ แต่ว่าถ้าบ่มีคน เป็นอยู่ที่แล้วนะ
อืมอืม
เป็นบ่เป็น
เอาเนื้อ
เป็นเป็นวิธีเป็นเป็นเป็นบ่เป็น
เมลีได้ว่าถ้าพี่กู้ทะเบียนตอนไหนโทรมาบอกน้องแหน่เด้อน้องว่าสิกู้พร้อมกันน้องบ่รู้เด้ว่าสิกู้ตอนไหนพะนะ
มันจะได้เมีย ได้อยู่ผู้เดียวเนาะ
เอาดินมันก็สิบ่คือกันเขาก็ลบเบิ่งหั้นตั่ว
โอ้เรางมแต่งานต้น
กู้ก่อนกู้ก่อนมึงเนาะ
เออมันลงตั้งมาโดนแล้วก็จั่งค่อยกู้
มันยังไม่ได้ไปเบิ่งอืม
คนไปดู
อันนี้พอดีผมก็ตัดออกเก่าละเบาบ่ผมตัดออกเก่าผมก็ตัด
คนไปดู
<laughs> บ่กล้าส่งแล้ววันนี้
ผมตัดออกไปตัดออก
เฮ็ดเป็นจั่งซี้
โอเค
ไปตัดต่อไหมเบิดนั่นล่ะเสียงบ่ดีผมก็ไปตัดต่อไหม
อืม
อยู่ในนี้มีหลายบ่ล่ะเนี่ย
เอาท้องท้องมาแน่มันกินกล้วยหมดหน่วยนึงหั่นกล้วยทุหลาน
เฮ้ย ลอยกล้วยตุลัน
เอามีแห้งเด้จำอันนั้นเด้อบ่ได้
ธรรมดาจะกล้วยตุลัน
ถ้ามันกล้วยอย่างนั้น
ผู้ช่วย ครับ
จ้า
ฮ้อนดีดี
กล้วยหอมจำน้ำเพิง
อืม
บอกคุณยังร่องไว้
อืม
กล้วยหอมจำน้ำเพิง
เฮียลงเด้อ
เอาอีดี
เราบ่มัก
เจ้าน้องเนี่ย
เราบ่
อืม
เสียหรือเพิ่นนุ่งน้อยๆนี่ดีกว่า
มักหอมจันทร์เราต้อง
อืม
เรานุ่งอยู่ว่าตกหัวเข่า
ไป
แหล่เรามักอยู่
ผู้ใหญ่บ่แกนไปตัดเสียแม่บ่รุ่นช่างเนาะบ่ได้น้อยคือบ่แก่ตัดตรงนี้
เฮ้ยอันนี้ผม
โอ้บ่แก่หุ่นดีเนาะ
ซื้อ
เพิ่นหุ่นดีเนาะ
แม่รถซื้อมันแบบนี้ผู้ที่ว่ามันคือเป็นกับตรงลง
เออ บ่แกนไปตัดน่ะ เออ
ผมซื้อให้เอาสองวัน
ต้องไปเย็บเขาเยอะเนาะ สามร้อยห้าสิบบ่ยังไปตัดนะ
ผมซื้อให้สองวันสี่ร้อยห้าสิบบ่บ่ดีเลย
อืม เจ้าบ่รู้จะออกมาตรงไหนเนาะอีกยังบ่ได้เห็นเลย
ตาก็ดี
อยู่ร้านร้านเจ๊เหมียวเพิ่นเอามาฝากไว้แล้ววันนี้
คือ
เออ
บ่ได้ออกไปเอา
แล้ววันจันทร์เขาออกไปเอาไปส่งเอกสารพร้อม ยังไม่ได้เขียนให้เขาเลย
ตอนนี้ตะไคร้ก็แซ่บเด้อ
งาน
แกแกก็เสีย
ผู้ใดไปเก็บเอามาให้เด้อมื้ออื่นก่อนที่ออกเว้นน่ะ
แม่บ้านเนี่ยบ้าน
อืม
เอาเห็ดตะไคร้มาให้ได้จักร้อยได้ค่าแรงแล้วซื้อเห็ดตะไคร้แก้ว
ได้การแรงอยู่
บ่ทันได้กินจักดอกอยู่
อืม
อสมเอ็นอปพลท่าน
บอกว่าท่านเนาะ
ท่านสุภาพสตรีครับ
บอกว่าท่านจะได้เอาให้มื้อนี้
อ่า เออ
บ่ฮู้เออบ่บ่โทรไป
ไม่เนาะ
จ้ะ
น่าจะไปด้วยแล้วแล้วเนาะอาบังอ่ะ ใจใจใจ
จะเขาเป็นอะไรกัน
คนชื่อใจที่ว่าสนิทกับอาบังคนขายโรตีอะนะ
อืมเขาเป็นอะไรกันเมื่อวานได้ยินแต่ข่าวใช่ไหมคือไป
บัง
อ๋อแกแกแกไปพูดถูกนั่นบอกครับ
ตกข่าว
ถ้าไปเย็นก็บ่ต้อง
จะน่าเป็นมักน้ำเย็นที่น้ำยังก็เด้อ
อ๋อเป็นไงระบาด ปกติ
เอา
เป็นไง
ก็ก็ลงก็วัด
ปกติ
ดูมีไหมมีไหมก็วัด
มีอยู่
เขียว เขียวอื้อเลย
ว่าน้ำมาต้องให้แง่เลยครับนี่
เขียวไหม
ครับ
อยู่ที่วัดนี่เขียวเนาะ
โอ้
เ
ลำบากเนาะ
ดี๋ยว
เขียวรอแค่เปิดมือละสองรอบก็
คุ้มสองตำบลเลยวะ
เข้าบ้าน
อืม
เพิ่นสมัครกะสวยอ่ะ
ใช่ไหมชุดนั้นนี่คือคือออกจากนั่น
ชุดนี้
ว่าไปปิดหมู่บ้านเพิ่นเปิด
ปุ๊บนี่เข้าบ้านเลย
ลงลงหลายแบบชุดชุดนั้นออกหลาย
เสร็จแล้วครับ ที่เข้าบ้านเลยใช่ไหมครับ
เชื่อแบบจริงไหม
บรรยากาศกับฝนตกดินอยู่ได้นี่
หรือออกจากวัดนี่เข้าบ้านเลย
ออกจากวัดนี่
ว่างั้นตก
สวรรค์เลยหมู่บ่มีโอกาสหมู่ที่รักษามาได้หมู่รักษาก็เป็น
เออประมาณนี้ประมาณนี้
แต่ว่าประมาณนี้หมู่
แล้วก็ หาหม้องนอนรถนะ <laughs> นิดหน่อยนี่
ตรงไหนล่ะ
อันนี้รู้ว่าสิสี่ทุ่มนี่เนาะ
ก็ไม่ใช่วัดเหรอครับ
สามทุ่มกว่าสี่ทุ่มนี่
หมู่รักษาบ่ได้ ก็เลยกลับไปก็ไปอยู่บ้านเจ้าของ
แม่น
แมวก็อยู่บ้านเจ้าของบ่อยู่บ้านอยู่บ้าน
สี่ทุ่ม
อยากได้เอามากินกัน
บางแน่ละมั้ง ข้าวทุ่มมันนี่นะ
เมื่อถ้าหิวอย่างยังเอาเด้อของในห้องมาเลย
ตรงนี้
ที่มีพวกเจ้าหน้าที่นั่งเฝ้านั่น
อันนี้
รถเทรลเลอร์
รถแมคโครต้น รถตัด
จอดพัก แล้วเราหมดตรงนี้เราเห็นผักไป
จากบ้งแล้วผู้ช่วย
เอาไปเบิ้งทาง
เอาละคุณ
ร้อย
จะได้ไปกินกาแฟบ่ครับ
จ้า ขอบคุณค่ะหัวหน้าขอบคุณค่
ผู้ใหญ่ขออนุญาต
ครับผม
ะ
ครับโอ้เยี่ยมเยี่ยม
ครับผม
เป็นครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ทำงานแบบแข็งแรงเลยเนาะเดี๋ยวนี้
จะได้ตรวจแล้วก็จะกลับนะครับเพิ่นเดินทอดกลับครับวันนี้
เข้มแข็งทุกเมื่อเลยนะ
ไปตรวจต่อ บ่ได้นอนด้วยกันล่ะตำรวจก็บ่ได้นอน
เออ
ผู้ใหญ่บ้านก็บ่ได้นอน
แน่นอนแน่นอน
ผู้ใหญ่บ้านก็บ่ได้นอน เขาก็ยังว่าเขาให้เขาจัดที่ละผู้สองผู้ใหญ่ว่าแต่เราไปหัวแง่กับเจียวสองผู้ใหญ่
เออเออจังหน่อยก็ดีนอนน้ำ
ผู้ใหญ่อัน ผู้ใหญ่สิทธิ์
ยุ่งกัดแค่ไหนยังวันนั่งอยู่หันมันโต๊ะมันบ่สะอาดอย่างนี้เลย
ตัด
ห่วยจะไปเลย
เพราะว่าผมนั่งผมไปกินผมไหนนี่คัดหลังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี้
นั่นบอก
เออน้ำเบาน้ำเบาเลยเนาะ
น้ำมัน นิ่งจังหน่อยก็น่า
เออไปย้ายมานั่ง
เจ้าหนีมันนำก่อนเลยนะ
ใช่กาแฟมัน
คนมัก แต่ สาวเนี่ยเออเนี่ยตามปริยาบทนี่ละ อยู่แบบประมาณนี้แหละเขา นี่เดินแค่กันดี ไล่ของหารถรถ เอาของก็รอกะ
อ่า
นอนที่เตียง
อยากไปเสียง
เตียงไปเตียง เออนอนจะอยู่นี่ได้ไปนอนตรงไหนได้เตียงเดี๋ยวนอนตรงไหนเขาเด้อว่าเขาท่าได้เขา
บ่เข้าใจเลยเด้
เตียงในไพ่มัน เฮ็ดสำหรับนั่งเล่นอยู่ในห้องบ้านเฮานี่ดีเด้เย็นสบายเลย
ทีแรกอะที่แรกอะ
ดีเย็น
มันบ่รู้เลยว่ามันเด็กมัน
เก็บเป็นไผกันที่บ้าน
อยู่บ้าน
คือเมื่อนั้นมาประชุมอยู่นี่วันตอนนี้ก็เลยเสนอเพิ่น เพิ่นขอสองเตียงพอน่ะ ห่วย ผู้ใหญ่บ้านจังได๋เฮาก็บ่ปล่อยแล้ว เลยขอเพิ่นเลยว่าให้อบตซื้อส่งซื้ออบตมาจะมาเชื่อมให้ บ้านใครบ้านมันเลย ก็เลยซื้อมาให้ ก็เลยเอิ้นหมู่ตัว
โอ้ยแต่ก่อนไม่เฮ็ดเลย
สิมาให้ซื้อเฮาก็เฮาก็พ้องกันนี่เนาะเฮ็ดจังได๋บ่
โอ้ย
โอ้ ซื้อเด็กมาแต่ละเตียงมันบ่ได้น้อย
อยู่ไปได้มามา
จ้า
อยู่ลำต่อไหม
ว่ากินกันแน่ ของหวาน ต้มให้หยังมันอืดมัน เดี๋ยวปล่อยมันอืดก่อนมันสั่นมันสิได้ร้อนเลย
<laughs> ไม่ค่อยได้หลายเจ้
ตอนเป็นเณรน้อยก็รุ่นนี้แหละเด็กมาเรียนหนังสือแล้วเลิก เลิกสี่ทุ่มก็เลิกเรียน
เกี่ยว
ครับเลิกสี่ทุ่มเลิกเรียน หลวงพ่อก็มันก็ลาก เป็นนมเป็นน้ำมาเป็นหยังมันลากมา เสียงข้างล่างข้างล่างมาทำทาซองเสียงแง่งมาเลย เริ่มแจก เน้นเรียนเนาะมันเน้นนั่นเนาะ
เรียนเรียนเรียนในเมือง
นี่จังหวัด เรียนอยู่ที่ไทยธานีเนี่ย สำนักเรียนไง เน้นเรียนอยู่ประมาณสักสามร้อยกว่า สอบปีหนึ่งปีหนึ่งอยู่
ที่ได้เรียนอยู่ไส
ผมไปที่คุณครับ ที่ไทยธานีนครสวรรค์
ที่ลูกสาวเรียนอยู่บ้านนคร
ที่ไหนก่อน
บ้านนครศรีอยุธยา
โอ้บ้านศรีนั่น โอ้ยผมก็ไปเที่ยวผมไปสอบผมไปกินทางละบ้านศรี
ต้องการเป็นลูกศิษย์นครอันเป็นนคร
โอ้แท้แล้ว ล่ำเดือนแล้วยังก็กินคือเก่าเนาะ
ลำเสร็จแล้วมาเด้อ
จังไรก็สิกินคือเก่าแหละครับผมก็เลย มันเดือกมากเด้เดือกก่อนๆมาเลย
มีปลากระป๋องอยู่ เจ้ารถเกี่ยวก็รถธรรมดา
บรรยากาศ เดือกๆครับผม
มาม่า
เออประมาณจักตีหนึ่งตีสอง เริ่มมาเด้ เดือกอากาศเดือกก็ต้องเริ่มหาหม่องหลับหม่องนอนตัวมัน แต่หลับบ่ได้คือเก่าหั่นล่ะ แต่มันหลับได้ที่นี่พี่น้อง เออผู้ใหญ่เราหาหมอนแล้ว เดี๋ยวผมก็สิหาหมอนกันผม อืม อยู่จั่งซี้ล่ะครับ ชีวิตคนของประชาชน อั่นยามเราป่วยมีผู้เบิ่งเราบ่ล่ะหนิ
เนี่ยเขาเห็นไปแล้ว
เมียเราติ ผัวเราติ
โอ้แต่เบิ่งห่างๆสิบ่เป็นตาให้เบิ่งเด้อ
<laughs> ก็เบิ่งประมาณนั้นแหล้ว
แต่เบิ่งห่างๆนี่บ่เป็นตา
เบิ่งห่างห่างก็บ่เข้าท่าเลย
อย่ามาเบิ่งกันเบิ่ง
คันบ่มีผู้
เขาก็สิมาเดข้อเอิ้นถามมันจะไปได้
ตายไป
ไป
อืม
ตายไปว่าติ
เออไกลไป
เดี๋ยวชาวบ้านกิจ
ช่วงนี้ก็
ตายมื้อใดก็ได้ชาวบ้านกิจมื้อ
สิหกห้าหกทุ่มตีหนึ่งตีสอง
ตายบ่ได้เห็นกัน
นั้นล่ะ
ครับประมาณนี้ล่ะมัน
นะเด้อ
อากาศก็เริ่มเย็นแล้วฝนตกรินไปว่าหั้น
โอ้ยเห็นไทยประกันมาอยู่
นะครับ เอ้าช่วงเช้าจั่งพ้อกันอีกตอนออกเวรเด้อ
ก็ไปเวียนเด้อสิ
เออออกเวรจั่งพ้อกัน